จิตเป็นใหญ่จิตเป็นหัวหน้า จิตนำทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ธรรมชาติ เมื่อกี้พูดถึงอากาศที่ ปรวนแปร ก็เพราะว่าอารมณ์ของเราทั้งหลายนี้แปรปรวน เกรี้ยวกราด สมัยก่อนบุคคลมีใจดีงาม โมหะโทสะก็แค่ ด่าแค่ว่าไม่มีการลงไม้ลงมือหรือฆ่าตีเหมือนทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ ราคะโทสะโมหะมันกล้า ลงไม้ลงมือกันเหมือนข่าวที่เราเห็น อากาศภายนอกก็แปรปรวนตามไปด้วย มีฝนตกปุ๊บฟ้าก็ผ่าทันทีเลย ออกไปข้างนอกไม่ได้ แต่สมัยก่อน บุคคลมีใจดีงาม ธรรมชาติก็อ่อนโยนด้วย มันเป็นปัจจัยเนื่องด้วยซึ่งกันและกัน แต่นั่นคือภายนอก แต่สำหรับภายใน กายกับใจก็เชื่อมโยงกันเช่นเดียวกัน นั้นบุคคลผู้มีใจดีสีงามจิตใสใจสะอาด เปี่ยมด้วยความเมตตา กายหยาบก็จะผ่องใสไปด้วย มีออร่าเกิด เป็นแผลเป็นอะไรก็หายเร็ว อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อ ให้ท่านทั้งหลายทำใจให้ดีทำสีให้งามก่อน อันดับแรก ท่านจะสัมผัสน้ำเย็นในใจของตัวท่านได้ แต่ในขณะนี้ทุกท่านใจร้อน ใจเร็วด่วนได้ ไม่รู้จักคำว่ารอ รอไม่เป็นก็เย็นไม่ได้ รอไม่เป็นก็เห็นความสำเร็จไม่ได้ แต่ถ้าใจเราเย็น เราจะสัมผัสน้ำธรรมในใจของตัวเองได้ด้วยเมตตาอภัยสันติ ดังนั้น ในการเข้ามาในพุทธศาสนานี้ก็เข้ามาเจียระไนดวงจิตดวงใจของตัวเราเอง แต่ก็หลงประเด็น เข้ามาวัดมาวาแล้วภาวนาแล้ว จะไปเจียระไนดวงจิตคนอื่น บุคคลอื่น ใช่หรือไม่ ลืมดูใจตัวเอง เอ๊ะทำไมคนนั้นเป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนั้น อาจารย์นั้นไม่เป็นอย่างนี้ อาจารย์นี้เป็นอย่างนั้น พระศาสดาบอกว่า ให้ดูใจตัวเอง บุคคลใดมีสติ ตามรู้จิตของตนอยู่ ตามดูจิตอยู่ บุคคลนั้นจะพ้นบ่วงของมาร บุคคลนั้นคือคนไหนเล่า ก็คือเจ้าทั้งหลาย แม้แต่พระคุณเจ้า และก็ เจ้าผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น เรา อย่าหลงประเด็น ต้องเข้าใจในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูใจตัวเอง เจียระไนจิตดวงนี้ให้สะอาดผ่องใส ให้ขาวรอบยิ่งยิ่งขึ้น ดังโอวาทของพระศาสดาที่แสดงไว้การไม่ทำบาปทั้งปวงนั่นคือศีล บาปกายวาจาใจไม่ทำ ทั้งปวงนี่คืออ คือรวมหมดเลย การไม่ทำบาปทั้งปวง ประโยคเดียวสั้นๆแต่ครอบคลุมบูรณาการทั้งกายวาจาใจทั้งโลก ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมด นั่นคือศีล ทำกุศลถึงพร้อม นั่นคือภาวนา นั่นคือสมาธิ เริ่มจากกุศลภายนอก ให้ทานไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลสนทนาธรรม อันนี้กุศลภายนอก เมื่อกุศลภายนอกอิ่มรอบเต็มรอบ เขามีบุญเยอะแล้ว เขาจะน้อมเข้าสู่กุศลภายในคือการทำจิตให้สงบจากกิเลส เรียกว่าสมาธิ แค่สงบนะ สมาธิสมาหิโตจิตตั้งมั่น จิตสงบจากกิเลสแยกออก แต่ก่อนนี้พัวพันผสมกันอยู่ แต่พอเรามาทำสมาธิสมาหิโตนี่ จะสงบจากกิเลส แยกออกมาแล้วก็สงบ นิ่งดูอยู่ จะรู้โมหะรู้โทสะ ยัง ยังละไม่ได้ ยังพร้อมที่จะไปผสมโรงกันอีก ต้องเจริญปัญญาภาวนา นั่นคือทำจิตให้ขาวรอบ วิปัสสนาญาณทั้งเก้า หรือวิปัสสนาญาณสิบหก เหมือนธรรมจักรสิบหกก้านอยู่ด้านหลังของเรานี่ จิตถึงจะขาวรอบตามโอวาทปาติโมกข์ ดังนั้นขบวนการซักฟอกจิตทำความสะอาดจิต ฆราวาสน้อยก็จะมีทานศีลภาวนา สังเคราะห์ลงในสิ่งที่กล่าวมา พระคุณเจ้าก็จะมีศีลสมาธิปัญญา เริ่มที่ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำกุศลถึงพร้อม และทำจิตให้ขาวรอบ นั่นคือมีศีล เจริญสมาธิทำจิตตั้งมั่น และเจริญญาณปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง ตามความเป็นจริง